เครื่องซักผ้าหมุนเบา ไม่มีแรงปั่นผ้าแบบนี้นะครับ ให้ทำการปล่อยน้ำออก ถอดปลั๊ก แล้วใช้ผ้าวางไว้ที่ด้านหน้า แล้วดันเครื่องซักผ้าทับบนผ้า จะเห็นสายพานตรงนี้ ใช้มือดันสายพานออก แล้วหมุน สายพาน ก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะครับ สายพานตัวเก่า เสื่อมสภาพแล้วนะครับ และนี่ก็คือขนาดของสายพาน เปลี่ยนสายพานเส้นเก่าออก ใส่เส้นใหม่กลับเข้าไป สำหรับวิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับ ใส่สายพานให้เข้าร่อง แล้วก็ทำการหมุน ให้สายพานเข้าร่อง จากนั้นยกเครื่องซักผ้าขึ้น แล้วก็สามารถนำเครื่องซักผ้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา เครื่องซักผ้าหมุนเบา เครื่องซักผ้าไม่มีแรงปั่นผ้านะครับ นี่นะครับ เครื่องซักผ้าหมุนแรงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ